สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยิ่งกว่าน้ำเน่า จาตุรนต์ ซัดประยุทธ์ ประวิตร เล่นละคร ทำประชาชนเดือดร้อน จาตุรนต์เย้ยความขัดแย้ง3 ป.เหมือนละครน้ำเน่า จวก ทำรัฐมนตรี ข้าราชการ ระแวงว่าจะไปอยู่ซีกไหน ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ นายจาตุรนต์ ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกระแสการปรับคณะรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่าง ว่าไม่มีตำแหน่งว่าง แต่ขึ้นอยู่กับการหารือในพรรคร่วมรัฐบาล และพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะตั้งรัฐมนตรีเพิ่มหรือไม่ก็ได้แต่การที่ยังไม่ตั้งรัฐมนตรีใหม่ แต่มีคำสั่งนายกให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกดูแลงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทน ซึ่งแม้จะยกเลิกคำสั่งแล้ว ก็แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งในรัฐบาลที่ยังไม่ลงตัวระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและแกนนำพรรค ซึ่งเห็นว่าไม่เป็นผลดีต่อบ้านเมือง เพราะเป็นความขัดแย้งในเชิงอำนาจผลประโยชน์ มีความโกรธแค้นต่อกันจากการที่ล้มหรือมีการปลดกันในลักษณะของการแก้แค้นและยังไม่ได้มีการเคลียร์กันทำให้เกิดความไม่แน่นอนในเสถียรภาพทางการเมืองและในรัฐบาลนายจาตุรนต์กล่าวต่อว่าตนจึงเชื่อว่าไม่มีทางที่จะเกิดความราบรื่นในการบริหารงานรวมทั้งยังเห็นภาพการแสดงกำลังของแต่ละฝ่ายในการลงพื้นที่ซึ่งไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนอีกทั้งยังทำให้รัฐมนตรีและข้าราชการไม่มีสมาธิในการทำงานเพราะต้องคอยระวังว่ากำลังจะไปอยู่ในซีกไหนในความขัดแย้งนี้และแสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของอายุรัฐบาล จึงคิดว่าทั้งนายกและพรรคแกนนำรัฐบาลควรรีบหาทางจัดการปัญหาเหล่านี้โดยเร็วเพื่อมีเวลาและสมาธิในการแก้ไขปัญหาของประเทศทั้งน้ำท่วมปัญหาโควิด -19 และเศรษฐกิจที่เป็นเรื่องใหญ่กระทบกับคนหลายล้านแต่รัฐยังเสียเวลากับการชิงไหวชิงพริบล้างแค้นกันอยู่นายจาตุรนต์กล่าวอีกว่าส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองหรือไม่นั้นไม่มีใครทราบล่วงหน้าแต่ทั้งหมดคือความไม่แน่นอนเพราะไม่มั่นใจว่าในรัฐบาลจะจัดการความสัมพันธ์การร่วมมือกันได้ดีแค่ไหนระหว่างนายกกับพรรคพลังประชารัฐและเชื่อว่าหากไม่ลงตัวเปิดสภามาจะต้องลุ้นในทุกการออกกฎหมายที่สำคัญว่าจะมีการแจกกล้วยอีกหรือไม่และต้องจับตาดูว่าจะมีการทำอะไรที่ซ่อนเร้นในห้องน้ำหรือไม่เพื่อให้ผ่านกฎหมายเพราะถ้าเป็นเช่นนี้สภาก็จะมีปัญหาไปด้วย เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์จะยังคงอยู่กับพลังประชารัฐในการเลือกตั้งสมัยหน้าหรือไม่ นายจาตุรนต์กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ก็เป็นหนึ่งในผู้สร้างพรรคพลังประชารัฐร่วมกับ3ป.และพรรคพลังประชารัฐก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์แต่เกิดการพัฒนากลายเป็นความขัดแย้งระหว่างกันซึ่งเป็นความขัดแย้งเสมือนละครน้ำเน่าและมากกว่าเรื่องหลักการอุดมการณ์หรือนโยบายใดๆการสยบปัญหาชั่วคราวของประยุทธ์กับประวิตรการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามอบหมายให้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาขอบคุณพรรคพลังประชารัฐที่จะเสนอให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเมื่อประสานเข้ากับคำสั่งแต่งตั้งพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งเกษียณจากสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นที่ปรึกษาเมื่อประสานเข้ากับการนัดหารืออย่างเป็นทางการระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดากับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์แล้วออกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีมอบคืน4กรมในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เคยอยู่ในการกำกับของพลเอกประวิตรกลับเป็นของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เหมือนเดิมปัญหาทางการเมืองอันมีจุดเริ่มจากการอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจต่อพลเอกประยุทธ์ก็จบลงชั่วคราวนั่นคือเป็นไปตามคำประกาศที่ว่าจะไม่มีการปรับครม.ไม่ว่าที่ออกมาจากปากพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรหากอ่านผ่านการเคลื่อนไหวของประยุทธ์ผ่านประวิตรผ่านร้อยเอกธรรมนัสก็จะเห็นได้ในเป้าหมายที่แท้จริงว่าอยู่ที่ใดภาพไม่ว่าใต้ดินบนดินซึ่งออกมาจากร้อยเอกธรรมนัสเสมอเป็นเพียงการต่อรองทางการเมืองคำตอบเห็นได้จากการลอยคอที่เสนาพระนครศรีอยุธยาเป็นคำตอบต่อการเดินสายอย่างต่อเนื่องของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่สมุทรปราการชัยนาทชลบุรีเพชรบุรีสุโขทัยนนทบุรีและนครศรีธรรมราชตามลำดับเมื่อมีการปรับตัวและยอมรับต่อข้อเสนอคำตอบของพลังประชารัฐคือสนับสนุนการเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปต้องยอมรับว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นจริงเพียงแต่เป็นความขัดแย้งในกลุ่มเดียวกันไม่ได้พัฒนาไปสู่ความขัดแย้งในเชิงปรปักษ์อันนำไปสู่การแยกตัวแต่สะท้อนปัญหาออกมาแจ่มชัดไม่เพียงแต่เป็นปัญหาที่อยู่ภายในหากแต่ถ้าไม่รอบคอบและรัดกุมก็อาจขยายกระทบไปสู่ภายนอกได้ถึงกระนั้นปัญหาภายในนี้ก็ใช่ว่าจะสงบลงอย่างราบคาบขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ